สวัสดีครับอยู่กับผมโดมนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Meta World หรือว่าเกมเศรษฐี 2 นะครับ ชีวิต rank A เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผม ถ้าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าราคาที่เราเติมเองนะครับ ผมแนะนำร้าน majesticshop สะดวกปลอดภัยนะครับ ไม่มี refund แน่นอนนะครับ สามารถทักไปได้ที่แฟนเพจ majesticshop หรือว่าแอดไลน์ไปที่ @majesticshop ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมได้อัพตัวละครของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ rank A แล้วนะครับ การที่จะมาอยู่ rank A ได้ครับรายละเอียดก็คือครับต้องใช้จ่ายคริสตัลจำนวน 100,000นะครับ ผมก็จะได้ตอบแทนมา 1,000 เพชรนะครับ แล้วก็ตัวเหรียญ MCASH ที่จะถอนได้ต่อวันคือ 500 ครับต่อ 1 วันนะครับต่อ 1 วันนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้จ่ายไป เยอะมากแล้วอะเมื่อวานนี้ผมประมูลได้บ้านหลัง ละ 50,000 มาเพื่อนๆนะครับ แล้วก็หลังละหมื่นด้วยนะครับ ผมได้มา 2 อันเลยนะครับ ได้มา 2 อันเลยนะครับ อันนี้ก็ราคาขึ้นสุดๆเลย 2 อันนี้ได้มาเมื่อวานราคาขึ้นสุดๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนปั๊ม ID มาเยอะนะ เล่นหลาย ๆ ID แล้วก็สร้าง ID มาประมูลนะครับ และ ID ไหนได้เนี่ย แล้วก็ให้ตัวละครหลักเราอะไปซื้อ สมมติว่าผมเล่นหลาย ID มากเลย แล้ว ID อื่นผมได้ เราก็จะไปดูว่าเฮ้ยไอที่เนี้ยมันอยู่ไหนเว้ย เราก็ดูว่าเฮ้ยที่ดินตัวเนี้ย14-60 มันอยู่ตรงไหน เราก็เข้าไปหาเลย อันนี้อยู่บอสตันนะอยู่แมนฮัตตัน2นิวยอร์กเนี่ย เราเข้าไปดูแม่งเลย สมมตินะ สมมติว่าอีก ID หนึ่งครับ เราได้เนี่ยก็มาติ๊กเอาเนี่ย เห็นปะ15อะไรปะ15-60เนี่ยเมื่อกี้บ้านหลังนี้คือ 14-60 หลังนี้เลย เนี่ยถ้าสมมติว่าตัวเด็กล่ะเราได้มาเว้ย อันเนี้ยราคามันขึ้นมาอยู่ที่14,000แล้ว แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยได้มาราคา 2,000 ประมูล 2,000 เมื่อวานเนี้ยได้มาใช่ปะได้มาปุ๊บเนี่ย ราคามันยังไม่ถูกประเมินเว้ย เรากดขอซื้อตรงนี้ได้เลยเนี่ยสมมติว่าผมอยู่นี้ใช่ไหม เนี่ยอยากได้ที่ดินติดหัวมุมติดกันเนี่ยยังไม่มีคนไอคนที่ได้ไปอ่ะมันยังไม่สร้างเว้ย เราลองหน่อยดิ ลองกดแบบขอซื้อตรงเนี้ยอ่ะถ้าเพื่อนมีคิตตันเนี่ยเราก็สามารถมาขอราคากับเขาได้นะ ว่าจะเอาราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย กดได้เลยนะ ถ้าเกิดราคาที่เขาตีให้ก็ประมาณนี้ ราคาที่ราคาขึ้นของประเมินราคาที่ดินเรากดเสนอราคาซื้อตรงนี้ได้ ถ้าเขาตกลงเนี่ยเราก็ได้เลย อย่างเช่นอันเนี้ยอีก ID หนึ่งผมได้มาอีก ID นึงผมได้มาราคา 2,000 ผมก็มากดซื้อราคาต่ำสุด อันนี้มันปั๊มบ้านกันให้ ID หลักกันได้ง่ายๆเลยนะ แต่ว่าต้องรีบหน่อยเพราะว่ามันจะหมดแล้วประมูลน่าจะถึงวันที่ 24 หรือเปล่านะครับ บ้านก็จะที่ดินก็จะหมดแล้ว ทีเนี้ยพอหมดปุ๊บต้องซื้อขายตลาดแล้วก็จะแพงแล้วนะ ตอนนี้โกยได้ต้องโกยไปก่อน ตอนนี้ผมมีบ้านอยู่ 6 หลังนะ เดี๋ยวผมจะ มีบ้าน 6 หลังเอินได้ตอนนี้นี่วันละประมาณ 200 กว่านะครับ วันนี้ก็ได้มา 200 รับก่อนนะครับ กดเคมมา ได้มา 300 แล้ว แล้วตัวผมเนี่ยมันเอาออกได้ทีละ 500 เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้มาอีก 500 น่าจะเกินแล้ว วันนี้ต้องถอนออกก่อนนะฮะ ระบบตลาดนี้มีแค่ในคอมเท่านั้นนะฮะ มันเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับทำให้มือถือไม่มีนะครับ30 อ่ะ33 เหรียญใช้เพชรด้วยในการแลกออกนะ เดี๋ยวรวมได้เยอะแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปวิธีการขายตัวเหรียญให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ earn วันละประมาณ 200 เหรียญ Meta Cash ก็จะได้ประมาณ 20 ITU ครับ ITU หนึ่งก็ประมาณ 3 บาทนะฮะ3 4 บาทประมาณ 4 บาท นะ428ก็ประมาณ80 บาทตอนนี้เดี๋ยวต้องทำที่ดินไปให้ได้ไปเยอะครับเพราะว่าถือว่ากินกำไรระยะยาวแล้วกันเพราะว่าในช่วง 1-2 เดือนแรกผมคิดว่าเกมมันยังสามารถพาเราไปได้อยู่ครับเดี๋ยวประมูลต่อก่อนฮะ เดี๋ยววันนี้จะประมูล2หลังแล้วกันผมดูว่าหลังนี้มีโอกาสได้เยอะกว่าอีก5ชั่วโมง3ผมจะประมูลหลังนี้นะฮะ ผมมีอยู่ 42,000 เอง ไม่เป็นไรประมูลไม่ได้มันก็ได้คืนเต็มนะฮะ เหลืออีก 14,000 เดี๋ยวใส่ 4,000 ไว้หน่อย เผื่อฟุกได้ จริงๆถ้าเป็นไปได้ควรจะเอาอันนี้นะ ไม่ทันแล้ว เพราะอันนี้มันเป็นบ้าน แบบระดับ2อะ ไม่เป็นไรเราเอาหลังใหญ่ไว้ก่อนกันประมูลไปเลย2อันอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะได้ไหมนะครับวิธีการทำให้มูลค่าของอสังหาเราเพิ่มขึ้นคือเราต้องอัพบ้านเดี๋ยวผมจะอัพบ้านหลังนี้อัพเกรดครั้งหนึ่งใช้เยอะอยู่ 9% ที่จะเป็น4ดาว 4,000 เนี่ยคุ้มไหมโอ้โห ลองอีกครั้งครั้งเดียวมีโอกาสครั้งเดียวนะเพื่อนโอ้โหไม่ได้แล้วตอนนี้อันนี้มูลค่าของผมคือ 100,000 แล้วเว้ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าถ้าเกิดราคาบ้านอ่ะ 100,000 อ่ะ เราสามารถขายได้แล้วนะ ขายเป็น Meta Cash ได้นะเพื่อนๆรู้ป่ะมูลค่า 100,000 สามารถขายเป็น Meta Cash ได้ เนี่ยถ้าเกิดผมขายเป็น Meta Cash ต่ำสุดอะ 40,000 Meta Cash เว้ย 40,000 Meta Cash อะถ้าเกิดขายได้เท่ากับผมได้ 4,000 ITU นะ 4,000 ITU 4,000 ITU เท่ากับ 16,000 บาทนะเท่ากับว่าผมนี่คืนทุนเลยนะเดี๋ยวผมขายก่อนเผื่อได้นะ 40,000 Meta Cash ผมขายไปแล้วนะผมวางขายเลยด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกไหมเพื่อนขายราคาต่ำสุดเลยนะบ้านที่ราคา 100,000 ขึ้นไปมูลค่านะครับ มันจะสามารถทำให้เราเอาไปขายเป็น Meta Cash ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เป็น NFT อ่ะเพื่อนๆต้องทำบ้าน7ดาวขึ้นไปนะฮะ7ดาวปุ๊บบ้านเพื่อนๆจะสามารถเป็น NFT ได้ NFT สามารถขายในกระเป๋ามาเบรกได้เลยนะไม่ต้องมาลงขายตลาดนี้ไปขายกันในตลาดข้างนอกได้เลยครับ โอ้ถือว่าระบบเกมนี้ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะออกไหม ถ้าออกนี่ รวย นะฮะคืนทุนแน่นอนแหละแต่ว่าได้มาสมมติว่าได้มา 40,000 Meta Cash ยังไงก็เอาออกได้วันละ500อยู่ดีโอเคฮะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตรอบนึงว่าขายออกแล้วเป็นยังไงนะฮะได้เหรียญ Meta Cash เต็มๆเลยถ้าเกิดขายได้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ